อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เป็นความสุขส่วนตัวเหมือนกัน แต่ทำไมเราอ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกมีความสุขหัวใจเป็นสีชมพูไปด้วย
จะบอกว่าเป็นคู่รักคู่รักหนึ่งที่ไม่ค่อยมีภาพเยอะแยะมากมายให้เราได้เห็นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ทราบแล้วเราก็รู้แหละว่าการเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับแฟนสาวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องราวของคอมเมนต์ยอมรับว่าเป็นคนสาธารณะเวลามีรูปคู่ หรือมีรูปใดๆเลยร่วมเฟรมกันมา ก็จะมีคอมเมนต์ที่หลายคนรู้สึกว่า เอออันนี้ความรักเขาสดสวยสดใสและงดงาม
อืม
ยินดีด้วย แต่ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่ไม่โอเค
เออนะครับ แต่จะเจอเจ้าตัวมานะฮะ จะพูดถึงเนี่ยภาพเนี่ยจริงๆเขาก็เปิดตัวแฟนสาวนอกวงการน้องโฟมเนี่ยภาพสุดท้ายนะ แคปชั่นน่ารักเชียร์บอกหันหลังให้กล้องหันหน้าให้ทะเลหันเหใจให้เธอ
อืม
เจอเจ้าตัวมาเปิดใจเรื่องนี้หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เชิญครับ
ไม่มีวาระอะไรเลยครับ เป็นเป็นวันธรรมดาคลั่งรักไหมครับ
ในชีวิตจริงอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่านิยามของคลั่งรักเนี่ยมันคืออะไร แต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดครับ
แต่แค่แต่แค่ไม่ได้เปิดเผย
ใช่ใช่ใช่ครับ ถ้าโดนแซวเนี่ย ผมว่าผมน่าจะโดนแซวน้อยที่สุดครับ
ทำไมเจมส์เลือกเอารูปคู่ไว้เป็นรูปสุดท้ายใน
ในในโพสต์นั้น
น่ารักดีครับ เรียกว่าต้องสไลด์หากันสักหน่อย
ได้ตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
ตามอ่านบ้างครับบ้างสบายใจขึ้นนะครับ คือด้วยอาจจะเป็นด้วยระยะเวลาที่เราแบบทำงานมามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ยังไม่เห็นด้วยอะค่ะ มันมีผลกระทบกับความรู้สึกเจมส์
ก็มีแหละครับ จริง ๆ เราก็เป็นห่วงเขาอยู่นะ คือด้วยพื้นฐานนะผมก็ไม่ได้อยากทำให้ใครแบบเสียใจหรอกหรือว่าอะไรด้วยระยะเวลาเราก็พยายามทำให้ให้ให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
ยังไงความรักคือสิ่งที่สวยงามและสำคัญคือในเมื่อคนที่เรารักศิลปินที่เราชอบ มีคนรัก มีคนที่เขาแบบว่าหัวใจกระชุ่มกระชวย เราก็ยินดีไปด้วยนะ
เพราะว่าเขาก็มีความสุขนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับ
อืม